สำหรับผม ถึงจะอายุมากแล้วเนี่ย ถ้า มาประชิดตัวเนี่ย รับรอง สอนมวยให้ <laughs> แต่ถ้า เป็นจิ๊กโก๋มาเยอะหรือมากกว่านี่ครับติดตัวเสมอเลยนี่ก็คือ โอ้โหบาเรตต้า.22 ถึ <coughs> งแม้จะ.22นะตายนะ รู้จักที่หญิงนะตายแล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิง เพราะว่าไม่ต้องขึ้นลำไม่ต้องขึ้นลำกระชากนี่ที่ไม่ทันมันมีลูกล่ออยู่แล้ว นี่ ลูกล่อนี่มี ลูกปืนอยู่บนนี้แล้วหนึ่งลูก เก็บไว้ เวลาจะยิงทำไงครับนี่ ง้างตรงนี้มา ง้างมาแล้วก็ ยิงเลย เป้าหมายนี่ จุดที่ทำให้ตายง่ายก็นี่หัวสมองเนี่ย เปรี้ยงเข้าไป แต่ส่วนมากเนี่ย เวลาคนจะยิงเนี่ย จะไปยิงในส่วนหนาของร่างกาย นี่ลำตัว เพราะมันหนาดี แต่บางทีที่ลำตัวเนี่ย บางคนใส่เกราะซะอีก นี่แหละสมองอะที่สมองนี่จะ เปรี้ยง ใกล้ๆนี่ไม่ต้องห่วงเลย บาเรต้า มันดีที่ว่ามีลูกล่ออยู่ ติดกายเสมอฮะ จิกโกงอย่าแหยมนะ ดูหน้าซะก่อนนะ มีอะไรก็ไปสู้คดีกันในศาล สู้คดีก็ผีดีกว่า